เพื่อนๆคะเป้พาเพื่อนๆขึ้นฝั่งค่ะ มาที่แหลมงอบนะคะ ตรงข้ามเกาะช้างนี่ค่ะ จะเห็นประภาคารแหลมงอบที่โดดเด่นนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นสุดแผ่นดินตะวันออกค่ะ เป้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมหาดทรายที่แปลกตาค่ะ ของที่สุดแผ่นดินตะวันออกจังหวัดตราดนี้นะคะที่นี่นอกจากจะมีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ชายทะเลที่สวยงามนะคะ เรายังจะพาเพื่อนๆค่ะ ไปพบหาดทรายดำค่ะ เราขับรถกันมาไม่นานค่ะ ชมเส้นทางแป๊บเดียวเองนะคะ เราก็ถึงจุดหมายแล้วค่ะ ที่นี่มีสถานที่จอดรถเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะนำรถยนต์มอเตอร์ไซค์ค่ะ มาจอดด้านหน้าของบริเวณที่เราจะเข้าชมได้เลยนะคะพร้อมแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในด้วยกันเลยค่ะสวัสดีนะคะ เช้านี้ค่ะ เป้พามาเที่ยวแหลมงอบค่ะ ที่นี่เนี่ยมีอะไรดีเนาะต้องพามา เพราะว่าที่นี่นะคะ มีหาดทรายดำค่ะ เป็นทรายดำหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ หาดทรายดำนี้ เป้ก็พาเพื่อนๆนะ เดินผ่านป่ากงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำสปาทรายดำกันนะคะปกติที่นี่ค่ะจะมีมัคคุเทศก์น้อยเนาะพาเดินชมนะคะ แต่ว่าวันนี้มัคคุเทศก์ไปโรงเรียนกันค่ะ <laughs> ก็เป็นสะพานปูนนะคะ ด้านล่างมีป่าชายเลนเหมือนเดิม แต่ก็ร่มรื่นนะคะ ไม่มีแดดหรอกไม่แดดเท่าไหร่ สวยเชียว นี่มีความร่มรื่นของป่า แต่อากาศก็กำลังดีค่ะ มีร่มโกงกาง ให้เราได้ อาศัยร่มเงาเดินนะ ที่นี่ อยู่ไม่ไกลจากชุมชนบ้านยายม่อมนะคะ มาถึงนี่แล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องมาลองชิมอันนี้นะ ขึ้นชื่อเลยเมี่ยงคำ ของที่นี่ค่ะเป็นอาคารอาหารพื้นถิ่น แต่วันนี้ เป้มานะ แล้วก็เป้ตั้งใจจะมาชิมเหมือนกันรอบนี้ ปรากฏว่าคุณยายไม่ได้ทำนะคะ เลยอดไป ไม่งั้นได้มีทานโชว์กันนิดนึง <laughs> แต่ยืนยันค่ะอร่อยมากเป้ทานแล้วนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสมาที่นี่ ที่หาดทรายดำนี้ลองมาชิมเมี่ยงคำฝีมือคุณยายนะคะ นี่ค่ะ หอยขี้ค้อนค่ะ โอ้โห เยอะมากเลย เพื่อนๆดูสิ เห็นไหมคะ เดี๋ยวซูมให้ เนี่ย โอ้โห อยู่เต็มเลยค่ะ ตรงนี้นี่อุดมสมบูรณ์ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูดิ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อยู่กันแบบเป็นครอบครัวเลยนะ อือหือ เนี่ยอยู่เป็นครอบครัวเลยค่ะ อันนี้เราก็ เดินอยู่นะคะ นี่เส้นทางก็เป็นเส้นทางปูนเลยค่ะ ค่อยๆไป อันนี้ช่วงช่วงนี้ร้อนและป่าโกงกางยังเล็กอยู่ อ๋อต้นเล็กๆก็เลยยัง อาศัยร่มยังไม่ได้นะคะ เหมือนเดิมมาเดินชมเส้นทางธรรมชาติป่าโกงกาง ติดร่มติดหมวกติดแว่นกันแดดมาเลยค่ะ ได้ใช้แน่นอน อืมระหว่างทางมี ที่ให้พักด้วยนะ เดินร้อนๆก็มี นี่ค่ะ นิดนึงค่ะ นี่เจอที่พัก ที่สองแล้ว เดิน โอ้มีสองทางเดิน เหมือนเดิมที่พักตรงนี้นะคะมีการแสดงพืชค่ะในบริเวณนี้นะคะนี่ ว่ามีความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลนค่ะ ดอกฝาดแดงลำพูทะเล นี่เห็นไหมคะ ปกติเราก็จะเห็นเหมือนกันเนาะ พวกดอกพวกนี้แต่เราไม่รู้จักชื่อเขาอะ เนี่ย เห็นบ่อยเลยค่ะ เวลาเราไปทะเล เนาะ โอ้โห ตรง ตรงนี้นี่ป่าโกงกางใหญ่มากเลยนะคะ สูงใหญ่ร่มครึ้ม นี่นะคะเพื่อนๆ หาดทรายดำค่ะ อืม มีชิงช้าด้วยนะ ให้ถ่ายภาพตรงนี้นะคะ เป็นหาดทรายดำค่ะ ไม่ใช่ขี้โคลนนะ เป็นหาดทรายสีดำนี่หาดทรายดำนะคะ แต่จริงๆอ่ะ ตอนนี้น้ำขึ้น หาดอาจจะยาวออกไปถึงนู่นเลยเนาะ ประมาณน่าจะถึงศาลาได้ค่ะ แต่พอดีน้ำขึ้น ก็เลยมีหาดเหลืออยู่แค่นี้เองค่ะ แต่ก็สามารถเล่นสปาได้นะ เดี๋ยวเป้จะให้เห็นความเป็นทรายนะ เนี่ย ทรายแบบนุ่มมากเลยอ่ะ นุ่ม นุ่มมือเลย มันเป็นทรายจริงๆนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดินเลยอ่ะ เนี่ย ทรายจริงๆอ่ะ แต่สีดำ <laughs> โอ้โห เนี่ย น่าเล่นอ่ะ น่าเล่นเลยอ่ะ น่าเล่น แล้วมือเราก็จะเป็นสีนี้นะคะ <laughs> ค่ะ ตรงนี้นะคะ นอกจากจะมีชิงช้าให้เพื่อนๆนั่งเล่น แล้วก็สัมผัสทรายดำแล้วนะ เพื่อนๆสามารถทำกิจกรรมที่ว่าเขาเรียกว่าหมกสปาทรายดำนะคะ เราก็แค่เอาทรายเนี่ยค่ะ มาตอกที่เท้าหรือตัวเนาะ แล้วเราก็ทิ้งไว้สักสิบห้านาทีค่ะ ก็เท่ากับว่าเราได้ทำสปาด้วยหาดทรายดำด้วยทรายสีดำที่นี่นะคะ เพื่อนๆลองมาทำดูนะ เดี๋ยวเป้ก็จะลองทำดูว่า เอ่อ ทำด้วยสปา ทรายดำเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มาลองเล่นด้วยกัน ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเดินตามเป้มาเลยนะ เดี๋ยวเป้พาเพื่อนๆนะไปนั่งเก้าอี้นะคะ จะมีเก้าอี้แล้วก็เหมือนแบบบล็อกอะค่ะ ให้เราได้ ทำสปาเท้าเนี่ยเพื่อนๆดูมันเป็นทรายดำหมดเลยนะคะ เนี่ยหาดทรายดำ เดินไปนี่หยุ่นเท้ามากเลยค่ะ นี่คือทรายดำทั้งหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมานั่งทำสปากันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้กันนะ ทำสปากันแล้วนะคะ เริ่มเลย ทำสปาเท้านะคะ เราต้องทำประมาณเนี่ย เอา เท้าเนี่ยค่ะ ไปวางบนทรายเนาะ แล้วก็กลบค่ะ กลบ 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 กลบเลย กลบเลยค่ะ ประมาณ สิบห้านาที นะคะ แล้วก็ เท้าเรานะคะโหนุ่มเท้ามากเลยอ่ะนุ่ม เป๊ะนะคะ ครบแล้ว ยี่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็ค่อยๆดึงเท้าขึ้นมานะ <laughs> แล้วเป็นยังไงเท้าเราก็เลอะทราย <laughs> เลอะทรายก็ปัดออกเนาะ ปัดออก มันเหมือนกันที่ว่าเท้าเราอะค่ะ รู้สึกว่าจะ สวยใสขึ้นนะ เพราะว่ามันคือการที่ เราได้ เอา ทรายเนี่ยค่ะ มาขัดเท้าอ่ะ เหมือนเราใช้เกลือขัดอะเนาะ เท้าเราก็จะสะอาดแล้วก็มีความ ขาวใสขึ้นนะนะคะ เนี่ยที่พี่ดูนะ เนี่ย สะอาดขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมานะคะ เรามาทำสปาเท้าไม่ใช่มีแค่เท้านะ เพื่อนก็ทำสปาแขนได้นะคะ เอาปัดแขนปัดแขน หรือบางคนเนี่ยค่ะ ก็มีพื้นที่สำหรับทำสปาตัวเลยนะ เอาตัวเนี่ยค่ะ ลงไปในในหมกทรายเนาะ พอหมกทรายเนี่ย แต่ตัวเนี่ย ต้องใช้ใช้ความยาว เออ ต้องใช้เวลาเยอะหน่อยก็สามสิบนาทีนะคะ ลองมาทำดูเลย แต่โอ้โห ทรายสวยมากๆเนี่ย ทรายจริงๆ ทรายสีดำ เอาหมวก หมวกก็เริ่มหลุด เริ่มหลุด ร้อน <laughs> แดดร้อน เนี่ยทราย ทรายสวยมากค่ะ มีสีนู่น
บริเวณทางเดิน ริมหาดนะคะ เป็นไม้ไผ่ยกพื้นค่ะ ที่เพื่อนๆสามารถมองเห็นวิวเกาะช้างได้เลยนะคะ แต่บริเวณนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องเดินระมัดระวังสักนิดนะคะ เพราะว่าตัวพื้นไม้เนี่ยค่ะ ก็มีความชำรุดนะคะ ก็เดินด้วยความระมัดระวังค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะเพื่อนๆ โอ้โห เป้นั่งได้ทั้งวันเลยค่ะ ชมวิว แล้วก็ลมทะเลเย็นๆนะคะ ชื่นใจเลยค่ะ
ค่ะพอเราเล่นหาดทรายเรียบร้อยนะคะ เราก็มาชมวิวค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเดินชมวิวไปตามรายทางของเส้นทางปูนได้นะคะ แล้วก็หรือบางท่านนะมีแรงหน่อยเนาะก็ขึ้นไปหอชมวิวด้านบนเลยค่ะ จะมองเห็นเกาะช้างฝั่งนู้นได้ชัดเจนเลยนะคะ นี่หรือว่าถ้าบางท่านนะคะ อยากจะนั่งชิลๆอยู่กลางทะเลค่ะ นี่เลยศาลานะคะ ศาลาริมทะเลตรงนี้เลยมานั่งตากลมรับลมริมทะเลให้ชื่นใจนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ที่มาเที่ยวกับเป้วันนี้นะคะ แล้วเป้จะไปเที่ยวที่ไหนอีก ก็ตามกันด้วยนะคะ ติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ